อ๋อได้หลายเติบอยู่
ปลาซิวเขาสวดๆอยู่จ้า
ปลาซิวเขาพี่น้อง อ๋อเก็บเล็กผสมหน่อยถือว่าหมานอยู่ดอกหากินตีนบ้านซ้ำเนี่ยก็สุดยอดเลยล่ะ
แม่
สวัสดียามเช้าๆครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายกันเสาร์วันที่6เลยเนาะ
ที่6มกราปีพ.ศ. 2567จ้ะหมู่บ้านได้เขียน <laughs> ลงมือลงเดือน
ยายเกดว่าเดือนธันวาพี่น้องยังติดเดือนธันวาอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นเดินทางผู้เดียวเด้อพี่น้องเมื่อวานคนส่องป่าติดธุระก็อยู่ไฮ่อยู่สวนล่ะพี่น้องเตรียมเดินท่อเดินระบบน้ำใส่ไผ่เนาะ
จ้า
ไว้กินนาแล้งล่ะพี่น้องก็ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องสวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศพากันมาหาใส่ตุ่มพี่น้องมื้อนี้ใส่ตุ่มปลาใส่ตุ่มปลาซิว
แม่นจ้า
มารอตามลำห้วยแถวป่านี่ล่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันสิได้สิหมานส่ำใดมื้อนี้ รูปแบบหาอยู่หากินช่วงนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดบ่มีแล้วยายเกดไปมื้อวานผู้เดียวเนาะ
จ้า
ก็ได้อยู่พี่น้องเฮ็ดกอแต่ว่าก็มีบ่หลายดอก
มีบ่หลายดอกจ้าออกได้ห่มเดียว
มีก็พอได้ปนนั่นล่ะ ถ้าไปก็สิพอได้ปนล่ะพี่น้องแต่ว่าได้บ่หลายดอกพอดินเริ่มแห้งแล้ว ก็สิลุ้นนำกันใส่ตุ่มล่ะพี่น้องมื้อนี้ เอามาจากหลังมื้อนี้
เอามา20หลังหรือว่า20หลังนี่จ้ะ
ก็เป็นตุ่มมุ้งคือเก่าล่ะพี่น้องตุ่มสมัยใหม่นี่ <laughs> มีทั้ง8หู้6หู้4หู้มีเบิด
10หูก็มี
ฮะไปลุ้นนำกันตอนใส่พี่น้องบาดนี้ มาหอดกันก่อไฟก่อนเลยอากาศหนาวหนาวพี่น้อง อากาศอุณหภูมิก็ลดลงมาอีกตอนนี้เริ่มหนาวอีกแล้วไปลุ้นนำกันพี่น้อง ฮะ มาหอดก็เตรียมก่อกองไฟเตรียมเปนอนเลยเนาะ มาก่อไฟบ่ได้พี่น้องหนาวแห้งขับรถมาหอดหนาวคัก นี่ใส่แถวเทิงนี่ก่อน จากสองหลัง มันเคยหมานได้อยู่นี่
แม่น
ลงสู่น้ำหลังแรกกะยายเกดใส่คือเก่าล่ะพี่น้อง ช่องแถวอำเภอบุณฑริกส่วนมากสิเป็นแม่บ้านเด้อใส่พี่น้อง ส่วนพ่อบ้านนี่บ่หมานคือจังได๋บุนี่ บ่ค่อยพากันใส่
ลงวางใดอะ
ลงแถวนั่นละ เดี๋ยวค่อยหาใบไม้มาปิด มันเป็นหินเด้
แม่น
เป็นร่องหิน เออ เอา หลังที่สอง ตอนใส่นี่สิบ่เน้นปานใดเด้อพี่น้อง สิเน้นตอนยามพุ้นล่ะ ค่อยได้ลุ้น วางเดินทรายเป็นแปนล่ะยายเกด
น้ำเปื้อนดี
ก็คือเพิ่นมักเล่นนำเดินทราย
หนาวปานใดยังพากันเล่นน้ำแต่เช้าเนาะ
ตัดง่าไม้ปิด เพื่ออำพรางโตเพิ่น ยามเพิ่นเข้าตุ้มเพิ่นค่อยบ่ย้าน ฮะ พากันลงเล่นน้ำแต่เช้าแฮงพี่น้อง อากาศหนาวๆ หนาวยาวอยู่เนาะปีนี้เนาะ
จ้า มาช้าเจ้าก็หนาวยาว
ทำท่าสิฮ้อนอยู่มื้อหนึ่งสองมื้อก็หนาวมาใหม่ อ่ะ เดี๋ยวหากิ่งไม้ไปปิดให้ เลิกบ่ยายเกด
เฮ้ย
อ๋อ เพิ่นไปเป็นเนินทรายอยู่กลางเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา หากิ่งไม้มาปิดให้ยายเกดก่อนพี่น้อง เอาเด้อ กิ่งไม้
ปล่อยเลย
สักเป็นสุ่ม มันเอาปกเลย
ปกเลย
อ่ะ ตอนใส่กะสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งจักห้าหกหลังนี่ล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปลุ้นนำกันตอนยามพุ้นล่ะพี่น้อง นะ หลังจากนี้ก็พักรอเวลายามแล้วพี่น้อง ค่อยรอลุ้นนำกันตอนยามว่าสิหมานบ่ สิสวดสวดบ่พี่น้อง ก็ค่อยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง เอา ตัดช็อตมาตอนยามเด้อพี่น้อง บัดนี้หลังแรกแหกหมานเป็นจั่งใด อุ้ย
โอ้
อุ้ย อุ้ย ถืกกะปูพี่น้อง เทิงกะปู
จ้า เทิงปลา เทิงปลา อุ้ย
อ๋อ กะปูจักโตแล่นหลายๆ เลย
สามจ้ะ
สาม
เอา หมานแล้ว หมานแล้ว
หมานต่อท่าอยู่พี่น้อง เอา ปลาถืกอยู่เนาะ
ถืกอยู่จ้ะ
เอา โครงไก่หลุดตัวนี้ กะปูเพิ่นหนีบ เอา กะปูจักโต สาม
สามจ้ะ
เอา หมานกะปูสามโตพี่น้อง หลังแรกแหกหมาน ปลาซิวใส่บ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ตุ่มนี่แม่นจังได๋ก็หมานพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ฟองนี่กะปูมีเนาะ
จ้า
จักโมงยายเกดเดี๋ยวนี้
5 โมง
อุ้ย ผีเสื้อคือหลายแท้
โอ้ย อยู่ดงเลย
ใส่ตุ่มแล้ว 2 โมงเช้าพี่น้อง ตอนนี้ 5 โมง อุ้ย ผีเสื้อหลายแฮง
งามเนาะ เอ้า ตะกี้ สมัยตะกี้เฮาหานั่นนี่ หาเห็ดบดเนาะ ปีนี้บ่ทันพ้อ มาพ้อตอนใส่ตุ่ม
มีพอโตบ่เนาะหลังนี่
จัก
เออ ถืกอยู่ตัวละ
ถืก เอา มีฮอดปลาซิวเขา
มีฮอดปลาซิวเขา เป็นบวกน้ำน้อยๆ พี่น้อง
เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่
ตัวนี้บ่แม่นห้วย เป็นบวก
ป๊าด ผีเสื้อแหม
ผีเสื้อหลายแฮงยังวะ อุ้ย ดงผีเสื้อ
อีหลีหลายแฮง
เอา ยกเบิ่งยายเกด ถืกบ่หลังนี่
ถืกอยู่เนาะ
ถืก ถืกเนาะ
โอ้
พอได้อยู่ หลายหลังโฮมกัน
พุ้น
พุ้น หลายเติบอยู่ตัวละ
โอ้ ใส่งามตัวละ
เต้นดงๆ อยู่พี่น้อง เอ้า เข้าท่าอยู่ หากินตีนบ้านนี่บ่ปานใดนะเนาะ
แม่น
แต่มื้อนั้นก็ที่แรกว่าสิบ่หมานได้ล่ะ เอาไปมาก็หมานอยู่มื้อนั้น หาลุ้นนำกันมื้อนี้พี่น้อง เอาเห็นกะปูตัวหนึ่งว่าหั่น
ปูน
เอา ถืกกะปูอีกแล้ว สามพุ่นตัวนั้น
สามจ้ะ
เอา บอกแล้วว่าตีนบ้านสิบ่หมาน เอาไปมาสิหมานอยู่ได้นั่น
เด้อ เด้อ
ลมฝนสิมาบ่
พักฝนบ่ พักฝนลมหนาวพ่อใหญ่
หนาวบ่จัก หลังแรกก็หมานไปสามเนาะกะปู
จ้า
หลังนี้ก็สามตัว ไคอยู่ปูตัวนี้เพิ่นบ่เฮ็ดให้ตุ่มขาดปานใด
แม่น
บ่คือปูแบบน้อยๆ นะ น่ะ นี่พ่นเร็วเท่าใดนะ
โอ้ย ข่อยย้านเด้ ยังอีกตัวหนึ่ง บ่ลง
เอาลุ้นนำกันหลังต่อหลังพี่น้อง มันต้องมีจักหลังล่ะที่สวด
แม่น
คือบ่สวด ถืกกะปูอีกแล้ว สอง
ได้สอง
เอา หมานกะปูเด้อมื้อนี้ ถืกบ่ยายเกด
เออ
ถืกกะปู
แม่น
โอ้ ถืกกะปูอีกแล้ว
สอง
เอา เข้าท่า
โอ้ ทั้งปลา
อุ้ย ทั้งปลาทั้งกะปูบาดนี้ เฮ้ย เอาปลาสวดๆ เลย ไปขึ้นฝั่งก่อน
ไปตุ้มโกงเลย
เอา เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ ปลาก็ถือว่าหมานอยู่ตัวละ
หมานอยู่จ้า
ปูใสงามซ้ำบุญ ตัวนั้นคักแฮง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
ใสงามขนาดเนาะ
ปลาใสงามอยู่ กะปูก็ใสงาม แต่ละตัวหนึ่ง โอ้โห
พี่เด้
กล้องกับคนบ่เห็นนำเด้อพี่น้อง คนแนมอยู่ทางนอก
<laughs>
เอาเท่ซะ แล้วหาวเนาะมื้อนี้
แล้วหาว
ฮ้องสนั่นเลยพี่น้อง แล้วหลายหลาย เป็นแล้วใหญ่แล้วมุม คือบ่ละยายเกด คือบ่ละหลังนี่
จัก มันคือมิดอินสิ
คือเงียบแท้
เอา
เอา ถืกอยู่ตัวละนั่น
<laughs>
ว่ามันบ่ถืก
มึงนะ
พูน
ตายเลย
เออ เฮ้ย เอาไปเอามาถืกกะปูทุกหลังเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังนี้ถืกตัวหนึ่งพี่น้อง กะปู ปลาก็ถืกอยู่ หมานกะปูที่เต็มกระติกย้อนกะปูแล้วบาด จะจับออกแล้วเนาะ
มีถุงอยู่ เป็นยังไงพ่อใหญ่
จัก ลุ้นลุ้น
ลุ้น ดึดบ่ ดึดบ่จ้า
ลุ้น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 
เอา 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 สวดอยู่พี่น้อง เอา อู้ เข้าท่าอยู่จ้า เอา เอา ให้พ่อใหญ่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนจ้ะ อยู่คนละฝั่ง
ปูตัวหนึ่ง
โอ้ย
ปลากระถือ
เอา เอา ขึ้นมาทางพี่
หมานใสงามอยู่พี่น้องหลังนี่
เข้าท่าอยู่เนาะ
ไข่อยู่ใหญ่ลงมาเนาะ
จ้า เอา
กะปูตัวหนึ่ง เอาเท่ โฮมกันไปมาก็สิได้หลายคือเก่าล่ะพี่น้อง
หลาย ว่าแต่ดูมา
ถ้ามาขยันมาก็พอได้กิน ถึงบ่สวดหลายกันหลายหลังโฮมกันเนาะ
จ้า
แต่ว่ารอบนี้หมานกะปูขนาด
บ่คิดเด้นี่
บ่คิด เพราะว่ามันบ่เคยถืกแถวนี้
น้ำมันเลิก
ที่นี่น้ำลดเพิ่นยับลงมาเนาะ
แม่นจ้ะ คือเงียบ
ลุ้นกันหลังต่อหลัง
โอ้ย มีอยู่เด้ บ่ฮู้สิน้อยสิหลายจ้า
บ่ทันพ้นน้ำ เดาบ่ทันได้ว่าถืกบ่ถืก
นั่น นั่น นั่น
นั่น
นั่น
สวดอยู่ตัวล่ะ
สวดอยู่จ้า
เอา เอา เติมกันไปเรื่อยๆ เต็มกระติกคือเก่าล่ะพี่น้อง
เต็ม
โอ้ ตัวนี้ปลาซิวหางลาย
แม่น
เอา ลุ้นเบิ่งหลังนี่
ลุ้น ลุ้นจ้า ลุ้น ลุ้น สวดบ่พี่น้อง สวดบ่ นั่น
โอ้ สวดอยู่ สวดอยู่ มีฮอดกะปูอีกแล้ว
อุ้ย คือหมานแท้มื้อนี้
หมานกะปูเด้อมื้อนี้ ตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
ปลาใสงามตัวนี้
น่ะ โอ้ย
กะปูหมานไปตัวหนึ่งพี่น้อง เกือบถืกทุกหลังเนาะกะปูเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังละตัวสองตัว ฮะ พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง กะปูก็ได้ลาบ บ่เอาความอลังการหยังมากมายดอกพี่น้อง หาพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะช่วงนี้ ถืกซ้ำนี้เก็บเล็กผสมน้อยก็ได้กินแล้วล่ะ เอาลงยากเนาะกะปู
โอ้ย เพิ่นขวาง
ขาเพิ่นเกาะ มีบ่ยายเกด ว้าย เอ้า ถืกอยู่ตัวละนั่น
เข้าท่าอยู่ตัวล่ะ
ว่าแต่สิบ่มีหลาย เอา ถืกกู้หลังอยู่พี่น้อง แต่บ่หลาย แต่กะพอได้อยู่
พอได้หมกอยู่จ้า
เออ บางทีละบรรยากาศมื้อนี้คือสิมีฝนมานี่
เอ้าแฮงเลย มื้อเช้าผัดหนาว
มื้อเช้านี่หนาวหนาว สายๆ มาผัดเอา
โอ้ย ได้กะปูหินตัวนึง
เก็บเล็กผสมหน่อย ถือว่าหมานอยู่ดอก หากินตีนบ้านส่ำนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ
แม่น
มันก็ม่วนแต่ยามยามนี่แหละใส่ตุ่มเนาะ
แม่น
ยามยกขึ้นพอได้ลุ้น
คือเงียบ โอ้
นั่น ถืกอยู่บ่หลาย
ถืกอยู่
เออ ถืกบ่หลายปานใดพี่น้อง แต่ละหลังก็พอได้กินอยู่ดอกนั่น
รวมกันก็ได้
ร่วมกัน
หลายเติบอยู่
แต่หลักๆ หมานกะปูเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เอา ลุ้นกันหลังต่อหลัง
สวดบ่พี่น้อง สวดบ่
โอ้โอ้ เอา เต้นดงๆ อยู่ตัวละเข้าท่าอยู่
เข้าท่าอยู่
เข้าท่าอยู่ เอา ได้หลายเติบอยู่
โอ้ย ปลาซิวเขาสวดๆ อยู่จ้า
ปลาซิวเขาพี่น้อง เอา หมานพอได้กินอยู่ดอก
พอได้อยู่
กะปูก็ได้หลายเด้อ เป็น 10 กว่าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ระวังคนลงนะ <laughs> คือว่าอะไรจะเก็บเป็นตาบ่
ข้อยเห็นกะปู
เห็นกะปู
แม่น
เอา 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 เอา
เอา
เอา ถืกอยู่ตัวละ
ถืกอยู่จ้า
ถืกอยู่ กะปูสอง
ปู
ปลากะถืก สองตัว ปลากะถืกอยู่บ่หลายปานใด
จ้า
เอา หมานพอได้กินอยู่
อย่าหนีบติ เอ๊ะ มึน
โอ้ เหี่ยถิ่มแซว
เหี่ย <laughs> ขาดบ่
คือเงียบแท้ เอา เอา ถืกกะปูอีกแล้ว ถืกหลายเติบอยู่ตัวละ ปลาก็ได้
หลายอยู่จ้า
กะปูจักตัว
สอง
สอง เอาเข้าท่าอยู่พี่น้อง
นั่น
เอา ให้ยายเกดยกลุ้นพี่น้อง
สวดบ่
เอา โอ้ ถืกอยู่ บ่หลายปานใด บ่ถืกกะปูเนาะตัวนี้
บ่จ้ะ
เอา หลังสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
ฮะ ได้หมกอยู่
พอได้หมกอยู่ดอก ใส่งามบ่
ใส่งามแม่ มันต้องถืกบ่หลาย
มันถืกบ่หลาย
เขาใส่ มันบ่มีบ่
เขาใส่ดู
แม่
เขาเจ้าใส่ดู ไปหลังสุดท้ายพี่น้อง ไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับบ้านบาดนี้ กะหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะยายเกด
จ้า
หมานเทิงกะปูเทิงปลาซิว
เต็มติ๊กอยู่
เต็มติ๊กอยู่บ่
เต็ม เกือบเต็ม ยังบ่หลาย
บรรยากาศมื้อนี้เนาะ
บรรยากาศคือฝนสิมา
เป็นคือหัวเดือน 6 นี่ ยามมื้อเช้าหนาวพี่น้อง พอสายๆ มาเอา
เอาแล้วก็เป็นอากาศ
เป็นคือหัวเดือน 6 นี่
แม่น
มีฝนมาบ่ ตกมาแม่
เก็บเห็ดต่อ
บ่ได้ลุยเห็ดต่อ อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งผลงานการหาอยู่หากิน เสาร์วันที่เท่าใดยายเกดมื้อนี้
วันที่ 6 มกราปีค่ะ
อ่ะ ยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม นี่พี่น้องผลงานมื้อนี้
ปลาก็ได้หลายเติบจ้า
กะปูกะหมานหลายเติบเด้อพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ส่วนปลานี่ก็หลายเติบพุ้น
บ่กล้าจกให้พี่ให้น้องเบิ่ง
จกบ่ดีงับเลยเด้น่ะ
แม่น
หาขยันหาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ได้บ่หลายก็พอแล้วเช้าแล้วแลงอยู่
จ้า
หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้อง หลังจากเบิ่งผลงานการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็สิเดินทางกลับบ้าน ก็คอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง มื้อใหม่ว่าสิหาอยู่หากินแนวใด สำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบาดนี้ ลุ้นกับยายเกดมื้ออื่นว่าสิไปหยังยายเกดมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นสิลองไปสอนแมงเบิ่งเนาะ
แมงตับเต่าบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นออกสวิงใหม่ใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง พี่ ลากไปบ่ดอก ก็คอยรอลุ้นนำกันพี่น้องมื้ออื่น หาอยู่หากินคือเก่าล่ะ หาสอนแมงบ่จักมื้ออื่น ถ้าอยู่ดีมีแฮง ก็คอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้อง ก็สิพ้อพี่พ้อน้องในรูปแบบจังซี่ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีเห็ดแล้วล่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันหาอยู่หากินจังซั่นล่ะจ้า
หาก็พอได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง อ่ะ ลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้องบาดนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ